เชียงรายเข้ามาพื้นที่สูงนะ
อ๋อเขามาสอนอยู่
เขามาสอน
ว่าต้องถมดินยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่สอนดีไงดีที่เขาไม่สอนครับ
แล้วเขาสอนอะไรอ่ะ
เขาก็มาสอนเรื่องการ
เกษตรที่สูงอ๋อ
เพาะกล้า เพาะแบบ ใช้ดินกับ ผสม ขี้วัวอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้ปฏิบัติให้เราดูนะครับ
อ่าค่ะ
เขาก็มาแล้วก็มาบรรยายอะไรเสร็จแล้วที
จริงๆมันต้องทำเลยเนาะ
นี้เขาก็เอาก้าที่เขาเพาะแล้วมาให้แล้วก็ให้เราตัดเสียบยอกเนี่ย
จริงๆมันควรจะต้องเริ่มตั้งแต่ตัวดินน่ะว่าจะ ผสมดินยังไงแล้ว
ใช่ ถ้าอย่างนี้
ใช่
ก็ให้ลอง
ไม่รู้
สัดส่วนดินกับแกบกับปุ๋ยอย่างเงี้ย
แล้วให้ลองทำเลย
เขาไม่มาลองแต่เขามาแล้วก็แบบ
อืม
มาเปิดให้ดูแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อดูรูปแต่ไม่ได้ทำจริงหรอ
เขา เปิดแล้วก็ทีนี้ ช่องว่านนะครับเนี่ยที่ผมวางไว้อยู่ครับเนี่ย
มาตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ช่องว่านครับ
พอรู้ไหมว่าใครแบบในหมู่บ้านเป็นคนขโมยเนี่ย
จับไม่ได้ประกาศผู้หลวงหลายครั้งแล้วครับ
หมู่บ้านอื่น หมู่บ้านอื่นหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ทำไมคนในหมู่บ้านรังแกเยาวชนน่ะ
ประกาศ
บางคนก็อยากได้ ต้น
ต้นนี่มันสวยอะครับ
อะโวคาโด
นั่นสิ
เขาอยากไปปลูกไง
ก็ซื้อสิเนาะ20 บาทเองอะลูกหลานทั้งนั้นอะ
แต่บางคนนี่ไม่คิดนี่ค่ะ
ฮะ
ชอบขโมย
ชอบขโมย
นั่นน่ะสิ